สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยเพชรยินดีนะครับจากเวทีมวย ราชดำเนินถ่ายทอดสดทางช่องทู เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นวัน พฤหัสบดี คู่แรกนั้นก็จะเป็นชัยแอนเจดีมวยไทยพบกับทางด้านเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวง เป็นการแก้มือกันอีกครั้งนะเป็นครั้งที่สาม หลังจากเคยผัดแพ้ผัดชนะกันมาพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ คู่ที่สองจะเป็นลำน้ำโขงววัฒนสุพงศ์เจอกับเพชรเทวดาสอบุญยรักษ์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นทางด้านหยกมงคลอึ่งอุบลพบกับทางด้าน ล้านกล้าเกียรติชัยยุทธพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ และคู่เอกรายการรอบแรกนี้ก็จะเป็นจอมโหดเล็กนุ้ยศรีมุมเมืองพบกับทางด้านเสือดำอเพชรขุนศึกพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด เอส พี เค สองสี่ หลายผักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูล เพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมเนี่ยคำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายราคาเรทเปิดมาก่อนมันชกสองวันสามวันเลยนะครับโดยเฉพาะช่องเจ็ดสีช่องสามอมน้อยเปิดมาก่อนมันชกสองวันสามวันรายการศึกมวยวันเนี่ยเปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์แล้วก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักเปิดให้เราได้ศึกษาเข้าไปดูข้อมูลไว้ นำมาเปรียบเทียบนะครับว่าเรทไหลต่อไหลรองไปทางไหน เราจะรู้เราเห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใคร หลอกเราได้และและก็ที่ตรงนี้นะครับราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนใช้สิ่งดีที่ตรงนี้ เป็นหลักผลักกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับแล้วก็ที่ผมถืออยู่นี้นะครับอุปกรณ์มวยไทยของ เค ซี พี มวยไทยโคชพลมวยไทยของดีราคาถูกแบรนด์ระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นสวีเดนเดนมาร์ก ประเทศอเมริกาครับใช้แบรนด์นี้หมด นะครับกำลังเป็นที่แพร่หลายเวทีหมอลำทำมวยที่ เป็นที่ยอดฮิตของจังหวัดอุบลศรีสะเกษ อุบลศรีสะเกษอำนาจเจริญบุรีรัมย์ก็ใช้แบรนด์นี้ทั้งเวทีนะครับอุปกรณ์ราคาถูก ของดีนะครับ แนะนำถ้าใครสนใจนะครับเป็นของฝากเป็นของใช้ ให้นักมวยในค่ายประสานผมได้โดยตรงนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ พร้อมที่ให้คำแนะนำและให้การปรึกษาให้การบริการครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกใช้แอนเจดีมวยไทยตัวนี้เตะขาต่อยหมัดรุนแรงส่วนเพลิงพยัคฆ์ในประเภทหนักแรงช้า แต่ว่าความมั่นคงดูเป็นรอง
ใช้ปากป้อน
วันนี้เมื่อเช้าใจแอนมาขาดแต่ว่ายังดูดีกว่า เข้าไปแล้วอย่ามองตัวบางทุนนะครับใจแอนเจดีมวยไทยลุ้นได้ถึงนับนอก คู่ที่สองครับลำน้ำโขงววัฒนสุพงศ์ตัวนี้หนักแรง กระดูกดีส่วนเพชรเทวดาเนี่ยกระดูกเป็นรองซ้อมทีมงานผู้จัด คู่นี้อยากลงทุนลงไปที่เพชรเทวดามีโอกาสพลิกมาเป็นต่อเยอะมากพลิกมาเป็นต่อก็ตัวบางทุนเอา
นี่คือที่อัน
และมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ครับ
เราชอบมันและที่ก็ส่งมา
ไปดูคู่ที่สามครับหยกมงคลอึ่งอุบลวันนี้เข่าในเหนียวหนึบมั่นคงกว่ารุนแรงกว่าวันนี้จะชนะล้านกล้าเกียรติชัยยุทธ
อย่าง ฉันไม่ได้ส่งให้พวกคุณ
และคู่อย่างไรครับนี้จอมจอมโหดเล็กนุ้ยสีมุมเมืองเข่าในเหนียวหนึบช้า
ที่แล้ว ฉันก็ยังไม่ไปที่นั่น
หนักแรงแต่ว่าผมมองว่า
กรุณาอย่าเพิ่งตัดสิน
เป็นมวยทื่อๆ
ลองพิจารณา
ความมั่นคงเป็นรองวันนี้ชอบไปที่เสือดำ
คุณตลอดเวลา
อเพชรขุนศึกน่าลงทุนรองครับนักมวยจาก มหาชนะชัยยะโสธรนะครับ
ส่งผลการ
สรุปมวยรักมาชอบวันนี้ใจแอน เจดีมวยไทยลุ้นได้ถึงนับน็อก
ฉัน ไปทำงานที่
คู่แรกจัดเอาคู่ที่สองเจ้าปฏิเพชรเทวดาสบุญยรักษ์ซ้อมทีมงานผู้จัดหน้าเสือดีพลิกมาเป็นต่อเข้าตัวบังทุนเอาคู่ที่สามเจ้าปฏิหยกมงคลอึ่งอุบล
สามารถ ที่รุนแรง ทำตามความคิด
เข่าในเหนียวหนึบหนักแรงมั่นคงกว่า
สำคัญกว่า
และปิดท้ายรายการด้วยเสือดำออกเป็นคุณศึกวันนี้
ฉันอาจจะ
น่าติดตามครับ
ยังอยากทำให้จบ
ขอบคุณสำหรับคำใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับ
การวิจัย จากนั้นฉัน
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ